ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ ผึ้ง นี่สายยางของเลี้ยงน้ำตาลนะครับ เราใช้ระบบ สายท่อ PE นะฮะ คือทนแดดทนฝน
ทนผึ้งด้วยนะครับ
อันนี้ผึ้งก็กลับเข้าบ้านกันแล้ว นะครับ นะฮะ คือ กล่อง กระป๋อง ไล่ไลนะครับ แต่ตัวนี้ 3-5 วันนะครับชะงักดีนักแล นะครับ ราคา ที่นี่อยู่ที่กล่องละ ประมาณ 50 บาท 150 บาท 150 บาทนะฮะ มัน 1,500 วอนนะฮะ 1,500 วอนก็ 150 บาท มาถึงนี่เราก็ใส่น้ำยาตรงนี้เลย ใส่น้ำยาเข้าไปนะครับ กันผึ้งเข้าไปกวน เข้าไปกินน้ำข้างในนะฮะ น้ำยาเราก็จะใส่ 1:4 นะครับ 1 ปีเราจะใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ คือจะลกพวกไรนี่จะไม่กวนเลย จะไม่มีไรมากวนนะครับ ก่อนที่เราจะสลัด ก่อนที่เราจะเอาคอน้ำตาลเก็บนะฮะ เพราะตัวนี้คอน้ำตาลนี้เราต้อง เก็บน้ำตาลก่อนเพื่อไปขยาย นะฮะ อันนี้ก็เดินดู ผึ้งนะครับ ว่า นับตัวว่ามันจะเข้ากี่ตัวออกกี่ตัวนะครับ ดูโอกาสอัตราตายนี่ก็น้อยนะครับ น้อยวันนี้ก็เพิ่งเก็บ รังที่ตัวผู้ สร้างขึ้นมานะเป็นตัวอ่อน ตัวผู้เก็บไว้กิน หรืออาจจะขายไปก็ได้นะฮะ นี่ก็ยัง มีเกสรเข้ามาปะปลายนะครับ เกสรเข้ามานิดหน่อยบางตัวก็ยังคาบเข้ามา ตอนกลางวันครับ ตัวก็ยังเอาเข้ามาเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆนะฮะ คือที่นี่จะไม่ขาดเกสรนะครับ มันจะมี ป่าข้าวโพดมี ป่าสน ดอกเกาลัด เกสรเกาลัดก็ยังมีอยู่นะครับ โอ้ ยิ่งดูยิ่งสนุกครับ ผึ้งไม่หลงรังนะครับใครบอกว่าเอาติดกันอย่างนี้แล้วจะหลงรังไม่มีหลงรังนะครับ วันนี้เราให้ดูแค่นี้กันก่อนนะครับ ผม